สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Mining Factory นะครับ มันเป็นเกมขุดแร่นะครับ คือตรงตัวแหละชื่อมันนะ แต่ก็นะ เราดูนะว่ามันเป็นมันจะเป็นยังไงนะ อ่า อันเดียวกันกับไอเกมหาสมบัติเลยครับ เหมือนกันเด๊ะเลย damage หนึ่งนะ อ่า แล้วก็ดินมี damage หนึ่งเหมือนกัน ขุดเพื่อ น่าจะเพื่อไปขุดแร่ตัวนี้ปะไม่ใช่ ใช่ปะห้าสิบอ่า มีกระเป๋าเหมือนกันครับ กระเป๋าเต็มเหมือนกัน แล้วก็น่าจะต้องเอาไปขาย โอเค กดที่รูปบ้านได้นะครับ แล้วก็เอาแร่มาวาง ได้สองเหรียญ แล้วแร่ทำอะไรได้วะเนี่ยอ๋อ มันคล้ายๆเหมือนกับว่าเราต้องไปขุดแร่มา แล้วก็เอามาเผา แต่ตอนเนี้ยคือเรายังไม่มีเงินทำอะไรเลยครับ เราต้องซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น ผมคิดว่านะ โอเค เดี๋ยวเราดูครับ ดูดีว่ามันจะเป็นยังไง ไอ้แร่ตัวใหญ่อะน่าจะยังขุดไม่ได้นะ เพราะว่าของเราน่าจะน้อยหรือไม่ก็ ให้เราขุดให้หมดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่า ตอนนี้เราได้ยี่สิบเหรียญแล้วนะ เออโอเค ได้แล้วอ๋อ หรือว่าเราต้องระเบิด มันมีระเบิดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าให้เราระเบิดหรือเปล่า ดูดิ อ๋อ ขุดธรรมดา คือเราต้องขุดแร่ข้างๆออกให้หมด พอขุดแร่ออกหมดใช่ไหม เราก็จะได้เงินตามจำนวนที่เขาบอกนะ นี่ให้อัปเกรด น่าจะใช่นะ ส่วนระเบิด อ๋อ นี่ไง โอเค เข้าใจละ ผมว่าจะอัปเกรดอันนี้ก่อนแล้วกัน pickaxe น่าจะเป็น damage สองแล้วนะตอนนี้ อ่า ใช่ ทำให้เราขุดง่าย ซึ่งดินก็มี damage สองเหมือนกัน เราอัพตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยสล็อตเออยี่สิบห้าเดี๋ยวนะถ้าเราอัพโอเคเราอัพตรงนี้ได้เลยนะครับทางขวาเนี่ย กดอัพได้เลย ปล่อยระเบิด ให้มันระเบิด โอเค ช่วงนี้ต้องเอาพวก บูทอะผมว่าดีนะถ้าได้พวกบูทอะ ความเร็วอะไรพวกนี้มันจะดีมากครับ เริ่มการขุด สุ่มได้วันละครั้งนะครับ มันมีการแข่งขันด้วยนะครับร้านทำ ถือว่าโอเคนะให้แข่งกัน เราจะได้รางวัลด้วยสามสิบห้าเหรียญ เราลองทำเตาเผาไหม ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไง ตัวอ๋อตัวคูณมันคือตัวคูณครับเราจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นถือว่าดีนะถ้าเราทำ โอเคเมื่อเราจะได้ โบนครับ เงินบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพวกขุดพวกอะไรพวกนี้นะแต่ว่ามันต้องเติมเงินครับ ดังนั้นเราอะสายฟรีครับ สล็อตอัพทีเดียวแม่งได้แค่ช่องเดียวน้อยนะเนี่ย โอเค ตอนนี้เรามีหุ่นยนต์ครับ อ๋อระบบ auto พูดให้เรา auto ใช่ไหมใช่กระเป๋าสามชิ้นคือมันจะคูณให้เรา auto นะถือว่าดีนะ นี่อัพหุ่นยนต์ได้ แต่ต้อง ไอ้สีเหลืองมันแกเติมนะครับส่วนอันนี้อัปเกรด ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สองพันห้าซื้อสองตัว เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะ อันนี้มันเหมือนถ้ำของคนอื่นนะ ใช่ปะวะ อ๋อ มันคือ ไม่รู้ว่ะช่างมันก่อน เดี๋ยวเราเอาของนี้ของเราไปก่อนนะ เอาจริงเงินก็เริ่มหาไวขึ้นนะ สบายเลยนะชิวๆ จะได้เงินไวขึ้นนะครับ มันจะขุดให้เราไหม น่าจะขุดนะดูทรงละ ขุดครับไม่ขุดให้เรา อ๋อ เราไปอัพข้างๆก็ได้นะครับ อันนี้เพิ่มการขุด ลองใช้เลย น่าจะดี โอเค นี่บูทหุ่นยนต์ ส่วนนี้บูทตัวคูณ เพิ่มการขุดแร่ โอเค มันจะเพิ่มขึ้นไปนะครับ เพราะนี่ไง damage แรงขึ้นมั้ง ไม่ใช่ damage ผมอยู่ละนาย อุ้ย ไวขึ้นเยอะมากเลยนะ เพิ่มหุ่นยนต์นะครับ น่าจะดีที่สุดแล้ว เพิ่มหุ่นยนต์นะ ไวเวอร์ โคตรไวอ่ะ ที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย รออัพหุ่นยนต์อย่างเดียวอ่ะ เราลง dungeon ดีกว่า เพื่อจะได้อะไรนะ ไปลุย อ่า เป็นอย่างนี้ น่าจะให้เราขุด ชัดเจน อ๋อ แค่ขุดไปเรื่อยๆนะ เจอเพชรปุ๊บ อ่า เสร็จหนึ่งด่าน เดี๋ยวเราปล่อยให้พวกเขาขุดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา ลง dungeon ดีกว่า โอเคเดี๋ยวเอาหุ่นยนต์ให้หมดนะหุ่นยนต์ได้สี่ตัวปุ๊บก็ค่อยอัปเกรดทีหลัง เดี๋ยวเราลองเดินไปเข้าเมืองดูบ้าง มันจะเป็นยังไงบ้าง เราไม่รู้นะครับว่าในเมืองมันเป็นยังไงบ้าง อ๋อ คือของคนอื่นครับ ไอ้เมืองนู้นอะเหมือนจะหนึ่งเซิร์ฟอยู่ได้กี่คนนะสี่คนปะ หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกประมาณหกคนครับ อันนั้นคือของเขานะส่วนอันเนี้ยเมืองของเราประมาณนั้นเลย ไอ้พวกนี้คือยังไม่รู้นะมันคืออะไร เกิดใหม่อะไรวะ เราต้องรอเครื่องนะครับ หยิบแร่หยิบแร่เสร็จปุ๊บเอามาลงตรงนี้ แล้วก็คนมาตรงนี้ แล้วก็เพื่อที่จะเอาไปเผา อ๋อโอเคเราผ่านหอคอยแล้วนะ อะไรวะเนี่ย คือโรงงานเราใหญ่ขึ้นนะ น่าจะประมาณนั้น แล้วจะขึ้นมายังไงวะเนี่ย อ๋อโอเคนี่ตรงนี้นะ น่าจะเกือบสามมือแหละดูทรงละ รอแรกมันแบบ ผลิตเสร็จนะแปรรูปเสร็จปุ๊บมันจะมาตรงนี้แล้วมันก็จะได้เงินครับ มีอะไรเราจะใช้เลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่เก็บไว้นะคือคลิปเดียวครั้งเดียวพอจบ อ่าอันนี้เกิดใหม่ เพราะความเสียหายจะเพิ่มขึ้นนะครับ เสียเงินถ้าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเสียเงินสองหมื่นห้านะ เพื่อการเกิดใหม่ อ่าแล้วความสามารถทั้งหมดของเราอ่ะ ก็จะโหดขึ้น เอารวมถึงคุณยนต์ด้วยนะครับ คุณยนต์ก็จะโหดขึ้นนะเออถือว่าดีนะ โอ้เงินก็สูญหมดเลยนี่หว่า เงินเราก็สูญนะครับ โอ้มี skin ด้วยนะเนี่ย จะได้ไม่ได้ skin นะ อ๋อตัวที่เราได้มานะเป็นตัวหุ่นนะ ตัว free spin ไปใช้ดีครับไม่รอ แต่เงินจากการขุดแร่มันก็จะน้อยลงนะ เออ คือจริงๆเราควรเกิดใหม่นานแล้ว แต่เราไม่รู้ไงครับ ผมก็หาอยู่เกิดใหม่เออ มันเกิดใหม่ตรงไหน ไอ้พวกนี้ นั่นไง รู้ปะจริงๆด้วย มันเป็น skin นะพวกเนี้ย damage เพิ่มแค่หนึ่งครับ ตอนแรกผมดูผิดเพราะว่าเรามี boost อ่ะ เออ ตอนนี้เราไม่มี boost แล้ว เราโรยนี่ดีกว่า เพราะว่าน่าจะโอเคนะ ได้ได้ตั๋วมาสุ่ม วงล้อด้วย โอ้ยมันบอกชุดเงินสดขนาดเล็กนะ แต่แม่งได้เยอะเหมือนกันนะ เป็นหมื่นเลยวะ เราจะมาเพิ่มตรงนี้ครับ สิ่งที่เห็นจากการ เกิดใหม่นะครับ คือเวลาเราอัพอะ damage เพิ่มแบบหนักมาก ปกติเพิ่มหนึ่งใช่ป่ะ อันนี้เพิ่มขึ้นมาแบบเยอะมาก นี่อัพแค่ห้าระดับเองนะ damage สามสิบละ เดี๋ยวผมลองไปดูข้างล่าง มันมีบอกว่าเกิดใหม่กี่ครั้งกี่ครั้งอ่ะ มันจะได้อะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวลองไปดู เนี่ย อันเนี้ยคืออะไร ให้ทำอะไร อ๋อ ให้เรา โอเค มันเป็นเหมือนแบบให้เล่นแล้วเราจะได้ของรางวัลนะครับ ให้ผ่านด่านนะ ห้ามโดนนะสีแดง มันจะไปยากอะไรผมเคยผ่านที่ไม่ยากชิบหายมาแล้วเนี่ย ไกลแค่นี้ จิบจิบ เดี๋ยวเราต้องเก็บธงด้วยวะผมไม่กล้าโดนไอ้ธงสีแดงเนี่ยไอ้ตรงแดงๆอ่ะเออไม่รู้มันเป็นอะไรนะ ถ้าโดนแล้วเดี๋ยวมันจะตายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมว่าเขาให้โดนวะนั่นไง แสดงว่าต้องโดนทุกอันแล้วเราจะได้เงินครับ เออแต่เราไม่ได้โดนนะเราโดนอันเดียวเลยได้เงินแค่นี้
I do dangerous dancing floor.
ตอนนี้เดี๋ยวเราต้อง เออเราถ้าเกิดใหม่เราใช้เงินเจ็ดหมื่นนะ เดี๋ยวผมอัพนี่ก่อน สองแสนเลยหรือวะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หรือเราควรรอก่อนดีป่ะเพราะตอนนี้เราแบบโห คือได้เงินเยอะมากอะครับตอนเนี้ย แล้วเขามาทำอะไรอะ เอ้าเดี๋ยวบ้านใครวะเนี่ยไม่ใช่บ้านผม เออเขาเราแค่สองหมื่นเขาก็งงสองแสนอะไรวะ อ๋อ ถ้าเรา เอ เอฟ เค คือมันยังทำงานให้เราครับ เหมือนแบบเล่นอัตโนมัตินะ ผมไปเล่นออบบี้ดีกว่า ได้เงินด้วย ตอนแรกเห็นสีแดงนะ คือกลัวว่าแบบไปโดนแล้วจะตายอย่างเงี้ย อย่างเนี้ย เออ แต่แม่งไม่ตายนะครับ เนี่ย แล้วมันให้เช็คอินมั้ง อ่าใช่ ประเด็นคือเสื้อสีแดงด้วยนะ แล้วจะเป็นสีอื่น สีเหลืองมันก็เป็นอะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่สีแดง รอย ง่ายๆอะครับ อ๋อ นี่ไง ก็ว่าอายุเพชรมันเอามาทำอะไรนะ โอ้นี่ใช้เงินซื้อ มีเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็เงินซื้อนะครับ ตอนนี้เราไม่รู้นะว่าเพชรน่ะ เอาไปซื้อ นอกจากอันนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง คืออะไร มันเอาไว้บูทนะ ก็จะได้เงินกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ อันที่เราได้มา อันนี้บวกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะที่เราได้มา เพชรไม่ย้ายบวกยี่สิบ skin หรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจ โอเคบวกยี่สิบนะครับถือว่าดีดีกว่านะเออแล้วถ้ามันได้อันเดิมอ่ะ มันจะเป็นยังไง อ๋อถ้าได้อันเดิมก็จะได้บวกสองคุ้มไหมเนี่ย ไม่คุ้มเลยเนี่ย เราจะเก็บตังค์ให้ครบแสนสามครับจากนั้นเราก็จะรีทันทีนะน่าจะไม่รอละ เฮ้ยขี้โกงเนี่ยแร่ทองผมอ่ะไม่เอาไปเลย ไม่ไหวไม่ไหวไหวไม่ได้มันช้าอ่านได้เลยมันช้างั้นดีกว่า ก็สำหรับเกม Mining Factory ก็ประมาณแค่นี้นะครับก็คือเกม ขุดเหมืองเออจำลองขุดเหมืองแต่มันก็ไม่ได้จำลองแบบเป๊ะขนาดนั้นนะครับ มันไม่เหมือนกับการขุดเหมืองเลยซ้ำไป แล้วก็คล้ายๆกับเกมล่าสมบัตินะอ่าก็ประมาณนี้ ถ้าชอบก็ ไปหาเล่นได้มันก็เพลินดีนะใน Roblox ก็เพลินกับทุกเกมอะ